โอเคครับ ตอนนี้มาต่อที่ร้านอีกทีนะครับ ปรากฏว่าพัดลมเปิดนี่ก็หมุน พัดลมคอยล์ร้อนก็ไม่ทำงาน อันนี้ก็ไม่ทำ คอมก็ไม่ทำนะครับตอนนี้ ทำไมมีสลับเอาบอร์ดเดิมใส่นะครับ หรือว่าเป็นที่บอร์ดนี้ บอร์ดคอยล์เย็นสั่งได้บ้างไม่ได้บ้าง เปิดนะฮะ เปิดแรกก็ทำงานเลย วัดไฟ DC จุดนี้ ถ้า relay on จะเป็น 300 โวลต์ครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึง นี่ 9 โวลต์อยู่ รอหน่วง 3 นาทีแล้วมั้งถึงจะจ่ายชุดนี้ โอ้ย จับผิด โทษที ตั้ง DC 1000 โวลต์นะครับ ตอนนี้ได้115 โวลต์อยู่ 110 107 on แล้วนะครับ on relay on ปุ๊บ ขึ้นมา 300 นะครับ มอเตอร์ไม่หมุน นี่แบ็คกัน ดีเต็นกลับด้านนะ ตอนนี้ได้ 301 นะครับ ไม่ทำงาน ได้แค่ 301 โวลต์นะครับ PVC ทำงาน 301 โวลต์ เปิดมอเตอร์หมุนนะครับ หมุน แต่ว่ามอเตอร์ไม่ทำงาน เดี๋ยวสั่งปิดครับ ถอดปลั๊ก เดี๋ยวสลับ reactance เนี่ย เกี่ยวแล้วก็ ไม่น่าเกี่ยวนะ เสียบใหม่นะครับ กดเปิด ไฟตก ถอดปลั๊กใหม่นี่ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ มาวัดไฟรอเลย ก็คือจุดนี้จะ on ไฟ AC มานั่นเองนะครับจุดนี้เข้าบิดไดโอดตรง BD1 นะครับ ตอนนี้วัด AC มีแค่ 16 โวลต์นะครับ on 219 โวลต์นะครับ AC นะครับตรง BD1 นะครับ พัดลมยังไม่หมุนเลยตอนนี้ ต้องวะ ต้องปิดใหม่ ไฟตกแล้วมันน่าจะโปรเทคแล้ววะนะ มองว่าไฟตกนะปิดแล้วเปิดใหม่นะครับก็หมุน ตอนนี้ก็ต้องรอหน่วง รีเลย์ถึงจะ on นะครับรีเลย์ on มาครับถึงจะจ่ายไฟ DC มา ตอนนี้หมุนอยู่ รอรีเลย์ดังแป๊กแป๊ก รีเลย์ on ก็จ่ายมาที่ BD1 ตอนนี้ แค่130น่าจะติดตรง PTC มั้ง ร้อน มาหลักร้อยนะโอเค on แล้วนะครับ299 300 โวลต์นะครับ บูทไม่ขึ้นหรือเปล่า โอเคบอร์ดนี้ เงียบนะครับพัดลมหมุน แต่ว่าอันนี้ไม่ทำงาน เดี๋ยวช่างแมวเปลี่ยนบอร์ดคอยล์เย็นกลับก่อน พอดีก็ไม่ติดตั้งสลับเอาบอร์ดเดิมเข้าใส่นะครับเดี๋ยวสลับบอร์ดอีกบอร์ดใหม่ที่เบิกมานะครับก่อน งงเหมือนกัน ตอน test นะใช้ได้อยู่เลย เอาไปอ๋อตอน test อีกบอร์ดหนึ่งแต่ตอนไปติดตั้งเอาอีกบอร์ดหนึ่งนะครับ หรือจะมีปัญหาที่ช่างแมวสลับบอร์ดหรือเปล่า หรือว่าบอร์ดนี้คอยล์เย็นเนี่ยเสียบ้างไม่เสียบ้างอยู่นะครับ เป็นไปได้หมดนะครับ นี่ไม่ได้อีกแล้ว นะครับช่างแมวมา test เอาลองที่บ้านลูกค้าแล้ว ก็ใช้ไม่ได้เอามานี่ก็ไม่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวบอร์ดคอยล์เย็นที่ test เมื่อวานนะครับเดี๋ยวลองเอากลับมาใส่เหมือนเดิม หมายคิดว่าบอร์ดนี้ไม่เสียไงก็เลยสลับบอร์ดก่อนไปติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ความหวังดี โอเคเดี๋ยวจะ เปลี่ยนเอาบอร์ดนี้นะครับที่ test เมื่อวานใส่นี่บอร์ดใหม่ นี่บอร์ดเก่านะที่อยู่นี่ พอดีไปสลับตอนที่ไปติดตั้งคืน ลองก่อนหรือว่าจะเป็นอาการเดิมหรือมีปัญหาอย่างอื่นนะครับ กลับมาย้อนทำอีกทีนะครับ